Krisana ทัวร์ยกล้อ ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo 2023 รวมพลังทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เมืองสุขภาพนานาชาติ เมืองไมซ์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ไปเยี่ยมชมธุรกิจการฟื้นฟูดูแลสุขภาพ ที่กำลังมาแรงในยุคหลังวิกฤตโควิด วันนี้ไปกันที่ KIN Origin Rehab Center ย่านสุขุมวิท 107 ครับ สวัสดีครับคุณธงชัยครับ
ครับสวัสดีครับพี่สินะฮะสำหรับที่นี่นะครับในของ KIN Origin Rehab Center เนี่ยในโครงการนี้จะประกอบด้วยโรงพยาบาลกายภาพบำบัดคลินิกเวชกรรมนะฮะแล้วก็จะมีโรงแรมในส่วนบริการที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นศูนย์ rehab ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะฮะสำหรับท่านที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ต้องการที่จะฟื้นฟูนะฮะตัว Golden Period 3 เดือนเนี่ยทำยังไงให้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ ก็ยินดีมาใช้ที่นี่ได้เลยนะฮะ อาคารแรกก็จะเป็นส่วนของตัวโรงแรมก็จะเป็นโรงแรมซึ่งบริการตามปกติเลย แล้วก็นอกจากนี้จะมีบริการเรื่องของออนเซ็นด้วย แล้วก็มีเรื่องของนวด้แผนไทยด้วย
โอ
แล้วก็นอกจากนี้บริการถัดไปในเรื่องของเวชกรรมที่เราจะทำได้ก็คือว่าทำเรื่องความงามหรือต้องการเรื่องมาดริปวิตามิน หรือว่าให้แนทอะไรเงี้ยอันนี้เราก็จะมีบริการด้วยครับ ห้องนี้ก็คือเป็นห้องสูตรเป็นห้องพักนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการมาฟื้นฟูนะฮะหรือว่าผู้สูงอายุที่ต้องการอยู่ระยะยาว ที่ของเราคือจดเป็นโรงพยาบาล ฉะนั้นมาตรฐานก็คือโรงพยาบาลทุกอย่าง จะมีตุ่ม nurse call เรียกพยาบาลได้ 24 ชั่วโมงนะฮะห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่ทุกอย่างเซตตามมาตรฐานโรงพยาบาล อุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดคือระบบสัมผัสทั้งหมดเลยครับผม
มาอยู่นี่ก็จะได้ความสะดวกสบายและปลอดภัย
สะดวกสบายครับผม
สำหรับผู้มาพักฟื้นสุขภาพ
ในห้องน้ำที่เห็นอยู่นะฮะก็คือว่าจะมีตัว ราวจับซึ่งถูกตามหลักอารยสถาปัตย์ทั้งหมดนะฮะในเรื่องของตัวสุขภัณฑ์เนี่ยเราใช้ระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยครับแม้กระทั่งก๊อกน้ำก็ใช้ระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยครับก็คือว่าทำให้สะดวกสบายสำหรับคนปกติหรือว่าคนป่วยหรือว่าผู้พิการเนี่ยก็สามารถใช้ได้สะดวกสบายในการใช้งาน
โอ้ สะดวกเลยนะแค่ปุ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์
เป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลย
ที่สำคัญปลอดภัยจากเชื้อโรคด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นมาชั้นบนสุดชั้นนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือเป็นสระธารบำบัดเหมาะสำหรับผู้ป่วยเรื่อง stroke เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น stroke เนี่ยแขนขาอ่อนแรงทรงตัวไม่ได้ น้ำเนี่ยก็จะช่วยพยุงนะฮะก็ทำให้บริหารแล้วก็ทำให้ค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมเพราะว่าการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องความปลอดภัย เพราะว่าเรื่องการหกล้มก็จะน้อยลงนะฮะสระธาราบำบัดของเราเนี่ยก็จะเป็นสระซึ่งเป็นน้ำอุ่นด้วยนะครับผมก็อุณหภูมิก็กำลังสบายเลยครับแล้วก็เราทำเป็นอารยสถาปัตย์ safety มากนะครับ
ผู้ที่ใช้รถเข็น
ครับผม
ก็จะสามารถลงไปกายภาพบำบัดในน้ำได้
ครับผม ใช่ครับ
แหมนอกจากจะมีธาราบำบัดลอยฟ้า ก็ยังมีสวนลอยฟ้าด้วยนะครับ
ใช่ครับก็คือบนชั้น 8 ของเราเนี่ยก็จะมีสวนนะฮะสำหรับที่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะฮะก็สามารถมาเดินในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะฮะอากาศข้างบนก็เย็นสบายนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะมีกิจกรรมการทำบุญตักบาตรผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มาพักฟื้นก็สามารถมาทำบุญแล้วก็มีความสุขด้วยกันครับผมKIN Origin Rehab Center นะฮะเป็นความร่วมมือระหว่าง KIN Rehabilitation and Home Care นะฮะแล้วก็ทางOrigin Property โดยเป็นบริษัทลูกที่มาจอยกันก็คือ Origin Healthcare นะฮะผังโรงพยาบาลเนี่ยก็คือว่าออกแบบเนี่ยรู้สึกเป็นแนวทันสมัยน่าอยู่นะฮะมาอยู่ที่เนี่ยเหมือนแบบอยู่บ้านเราเองเลย ที่นี่จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะฮะแล้วก็น่าอยู่คืออยู่แล้วจะไม่เบื่อเพราะว่าเรากิจกรรมไม่ซ้ำ30 วันที่เป็นกิจกรรมเรื่องสันทนาการ ส่วนกิจกรรมทำให้สุขภาพดีขึ้น เช่น เรื่องการใช้มือใช้กล้ามเนื้อเราก็จะมีนักกิจกรรมบำบัดมาเซตให้ทุกอาทิตย์นะฮะมันเป็นโครงการซึ่งเป็น mixed use ใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ ส่วน คือว่าไม่ใช่เป็นโรงแรมเดี่ยว ๆ หรือเป็นโรงพยาบาล ฉะนั้นความ stand alone ก็จะหายไป ไม่ว่าท่านที่เจ็บป่วย หรือว่าท่านที่มาฟื้นฟู หรือว่าท่านที่ร่างกายปกติก็มาอยู่ได้ในส่วนของโรงแรม แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเจ็บป่วยจะมา rehab มาอะไรก็ตรงโรงพยาบาลเราก็จัดการให้อยู่แล้วครับผม
กลุ่มลูกค้านี่เป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกเป็น stroke เส้นหลอดเลือดสมองตีบแตกตัน มันต้องทำกายภาพบำบัดเกือบทุกวัน ยิ่งทำมากยิ่งดี หลังจากมาอยู่กับเราเนี่ยเราจะมี goal เลยว่าหลังจากรับเข้ามาเนี่ยจะ recover กลับมาได้ภายในกี่เดือน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเซตเป้าหมายกันทุกอาทิตย์ แล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลกันระหว่างแพทย์ทีมนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดตลอดเวลาเลยครับทำให้ท่านสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้โดยเร็วไวที่สุดครับ
ความร่วมมือของบริษัทแม่เราก็คือบริษัท Origin นะครับร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในด้านการกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูคนไข้คือบริษัท KIN ซึ่งเป็นความร่วมมือที่เรามุ่งที่จะทำให้คนไข้สโตรกซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่มีมากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับได้ฟื้นฟูกลับมามีสุขภาพที่ใกล้เคียงกับปกติ หรือว่าบางท่านก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยได้อย่างปกติ จริงๆ เรื่องของ wellness เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ทั่วโลกด้วยนะครับตัว Origin เองเนี่ยก็ตื่นตัวมากในเรื่องนี้ เราเนี่ยพยายามพัฒนาอสังหาในลักษณะที่เป็น wellness lifestyle estate ทำให้ทุกกลุ่มทุกชนชั้นเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทุกคนเข้าถึงได้อย่างปลอดภัย อันนี้จะช่วยส่งเสริมธุรกิจ medical tourism wellness tourism ให้กับประเทศได้อย่างแน่นอน
ร่วมกันเดินหน้าสู่ Medical Hub เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพไปกับ KIN Origin Rehab Center ย่านสุขุมวิท 107 ครับ